สวัสดี พี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาออกหมายครับ มาดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันไหมครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อปลาเกล็ดพรานอ้วนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าวันนี้จะมีตัวกินไหมครับ นี่ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ สูตรปลาเกล็ดพรานอ้วน เกาะเม็ดโฟมครับ
เรามาดูกันนะจ๊ะว่าจะกินอีรุงตุงนางไหม
เอาเร็ว ว้ายตัวนี้ คือกันนั่นแหละนักแต่กลัว อะไรวะวุ่นวายที่จริง
ใช่
เธอเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า
EP วุ่นวายฟิชชิ่ง
คือตัวนี้คือ
ไหน เอามันขึ้นมา เดี๋ยวมันลดลงเหมือนตอนนั้นนะ <laughs> นั่น
ก็สูตรอีก
นะ
ก็สูตร นี่เอานี่
เอาวุ่นวายจริงๆไหมล่ะ
ก็สูตรดูก็สูตรอ่ะ
เออ <laughs>
โอ้ย ก็สูตร
ต้องไป ออกได้ไหมล่ะ ถ่ายไว้แล้วเนี่ย
ถ่ายออกเลย
ฮะ
แกงเค้กเนี่ยออกได้
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
นี่ก็ตูด
<laughs>
เอ้ยตายกู
วุ่นวายฟิชชิ่ง
อะไรวะนี่ นี่มันปลาอะไรเนี่ย ว้ายถือใหญ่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 
ทำไมมันขนาดนั้นล่ะ
โอ้ปลาหมุน
โอ้ ใหญ่ด้วย
ปลาดุกกินลำครับ โอ้ยยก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 คันนี้ดิ ยกคันแรกคันแรกยก
เอาถ่ายอยู่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงเอาไปไหนไม่เป็นไร
ทำไง
เดี๋ยวเอา
มันกินซ่อน ก็ไม่ได้ตั้งขากล้องไง
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่แล้วอะ
ย พันเนี่ย
พัน
โอ้ตะเพียนตะเพียน นี่ก็กินคันนี้ก็กินเอา โอ้ยตะเพียนนายก โอ้ยลูกเนี่ย
เอาเกย
โอ้ ย
ไปก่อน เกยไว้ก่อน เกยไว้เกยไว้
โอ้ย
เอาวางไว้ก่อนเกยโคกไว้ ไปเอาอันอื่นไปเอาอันอื่นก่อน ทำไมไม่ไปเอาคันอื่น
โอ้ยตัวนี้เฮ้ย
เอาคันอื่นก่อน
ตามกินเจอเลย
ถ่ายเรา
เดี๋ยว อีกคันอีกคันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันจะพันกันเอาขึ้นก่อน โอเค วาย
คันแรกด้วยใช่ไหม
คันแรกด้วย วายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
ไปแล้วนั่นแหละ
ทำเอาขาตั้งกล้องมา อยู่ไหน
แค่นี้แค่นี้
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปขึ้น วาย
เอาเกยไว้ก่อน ถือกล้องสั่น ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โอ้ดีเลย ว้ายมาแล้วนี่ ดีของเขาเตรียมตะเพียนอะ ว้ายมาเลย
ว้าว
สามตัวเลย
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
สามตัวเลย เฮ้ย
อุ้ย ตัวใหญ่
สามตัวเลย นี่มีถ่ายนี่ อีกตัวนึง อีกตัวนึง เฮ้ยอีกตัวนึง สะอีกตัวนี้
ตะเพียนใหญ่ใช่ไหม ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> อ่ะ
ต้องทันเลย
สามตัวเอา ให้มันขยับลงไปในน้ำอีกนิดนั่นน่ะ เออ ตัวใหญ่ด้วยแต่เดี๋ยวเอาออกไปอีก
อุ้ย ตามขั้นตอนเลย
มีอีกไหมน่ะ
เบิด ชุดเดียวชุดเดียวกันนะนี่ กินสี่คันไม่กินคันนึงอ่ะ คันสองไม่กิน ว้าย นี่ สี่คันห้าคันกินสี่คันอ่ะ
อ้วนตับเลยพุงมัน
เหยื่อชุดเดียวกัน พุ่งคุ้นน่ะ
<laughs> อากาศดีไม่มีแดด
ปนินปนิน
จ้า
ว้าย
โอเค
นี่คันนี้ก็กินนี่ กินมาทุกคันเลย นี่กินนี่คันนี้กิน อุ้ยไปแล้ว
โอ้ ติดติดกันเลย เกือบ10ตัวแล้ว
โฟมครับโฟม
เหยื่อค่ะ เหยื่อพรานอ้วน
นี่คันนี้กูกินนี่ กินมาทุกคันเลย นี่กินนี่คันนี้กิน อุ้ยไปแล้ว
โอ้ ติดติดกันเลย เกือบ10ตัวแล้ว
โฟมครับโฟม
เหยื่อค่ะ เหยื่อพรานอ้วน
ครับมาดูผลงานเหยื่อ สูตรปลาเกล็ดพรานอ้วนนะครับวันนี้ครับ
เรามาดูนะคะว่าจะได้เยอะหรือไม่เยอะ
ผลงานเหยื่อปลาเกล็ดพรานอ้วนวันนี้ครับ กับหมายธรรมชาติ